เดี๋ยวคอ แต่ผ้าได้หมดแล้ว
เสียครับแนวทางในการ พัฒนาพม่าเนี่ย หลายคนมองว่า พม่าตีไทยเนี่ยถอย ตอนนี้นะวันที่ห้าเมษายนหกแปดนะครับนะคู่เจ้าแวนนอมชนะ แวนนอมชนะ โชคเจริญเก้าแปดไปนะครับสิบห้าล้าน สิบห้าเอ็ม นะฮะก็หลายท่านก็มองว่าเอ๊ะ ทำพม่า ตีพม่า คนก็ทำเยอะแล้วทำมาตีไทยไหม ตอนนี้ถ้าใครทำสำเร็จได้มันก็เป็นโอกาสเป็นเงินเป็นทองเราจะทำขายไก่หนุ่มตัวละ สามหมื่นห้า สามหมื่นห้าหมื่น แสนหนึ่งยังดียังได้เลยถ้ามันสู้ไก่ไทยได้เพราะว่าไก่ไทยไก่ก๋อยตอนนี้ตั้งรับ ตั้งรับแล้วครับ ไม่ใช่ว่าเอาไปสู้กันตอน หนึ่ง เอ็ม สอง เอ็ม สาม เอ็ม นะเอามาสู้กันพันหมื่นด้วย ชมรมด้วย พม่าน่ะ นะผมก็กำลังตั้งหน้าตั้งตาทำพม่าแหละครับ มาตีพม่ามาตีไทย เอ้เป็นจังหวะเป็นโอกาสเลยนะครับนะ ส่วนไทยผมก็ยังเหลือไว้ให้คิดถึงอยู่นะ นะครับผมผมคิดว่าผมก็จะทำไว้อยู่แหละนะครับผม สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ว่ากันไปนะก็ยังเหลือไว้ให้คิดถึงอยู่นะครับผมอย่างน้อยๆถ้ามัน ไปไม่ได้จริงๆหาคู่ยากจริงมันก็ยังเป็นคู่ซ้อมพม่าได้นะครับ นะ ผมว่าพม่าตีไทยเนี่ยน่าผลิตมากเลย ผลิตออกมา ผลิตออกมาให้ได้ นะครับผมผลิตออกมาให้ได้ นะถ้าใครทำออกมาได้เนี่ยตอนนี้เลยตอนนี้เลย นี่แหละ นะ นี่แหละเป็นโอกาสของท่าน นะในหัวท่านตอนนี้นึกถึงใครว่า ถ้าอยากได้พม่ามาตีไทยเนี่ยนึกถึงค่ายไหนซุ้มไหน ทุกซุ้มก็จะมี เฮ้ยได้ตีนี่ไทยได้มาได้อ่าอย่างเงี้ย อ่าส่วนมากเขาก็ตีพม่ากันไง แต่ถ้าตัวไหนมัน ออกมาแล้วมันสู้ไทยได้จริงๆอ่ะเอานะแต่ไอ้ประเภทที่แบบ ทำพม่าตีไทยอย่างเดียว เคยเห็นยัง ยังครับถ้าบ้านไหนมี คนเขาก็จะกลูไปตรงนั้นแหละ นะครับผม แล้วท่านก็จะนะ เงินทองก็จะไหลเข้าบ้าน ก็ลองดูถ้าทำได้จริงๆอ่ะ แล้วยังไงครับท่านก็ทำมันไม่ยากหรอกไก่ทดสอบ ผมทำเป็นม้าตีไทยออกมาแล้วเนี่ยจะมีใครตีกับผมไหมเยอะแยะ เออก่อยเชิงเขารออยู่แล้ว อุ้มไปชมรมแถวบ้านท่านเถอะ ไก่เชิงเขารออยู่แล้วครับ อุ้มไปเลย ท่านได้คู่ท่านได้เปรียบด้วยท่านได้อิ่มกว่าสูงกว่าใหญ่กว่าด้วย ลองดูดินะครับเขารอต้อนรับอยู่ แล้วท่านไปยืนตัวหนึ่งแล้วมีไก่เชิงมาล้อมรอบสักสิบตัวเนี่ย ท่านได้เปรียบแล้ว ท่านเป็นคนเลือก นะครับว่าจะตีตัวไหนนะครับ บัมเลยนะครับผม สองพัน สามพัน ว่ากันไปนะครับ เขาเอาว่าเรียกว่าผลิตออกมาแล้วเอาไปทดสอบ ผลิตออกมาแล้วเอาไปทดสอบนะครับ ไปกับทีมงาน สี่ห้า คน คนละสามห้าร้อยก็ว่ากันไปนะครับผม นะก็ลองดูครับ ผมว่าตอนนี้นะ จะเป็นเงินเป็นทองเลยเนี่ย ผลิตไก่พม่าตีไทย ผลิตไก่พม่าตีไทยเลย ตั้งใจทำอย่างเดียวเลยก็ได้ นี่ครับนะ หาคู่ง่ายด้วย จริง มาตีไทยหาคู่ง่าย นะครับผมมาตีมาก็หาคู่ง่าย ส่วนไทยเนี่ยมันก็จะหาคู่ยากหน่อย นะครับผมแต่ก็ แต่เขาก็เขาก็หาคู่กันได้อยู่แหละนะครับนะก็จะแบกหน่อยอะไรหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนาะนะครับลองทำดูนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกท่านที่พัฒนาไก่นะครับนะ อ่า ขอบคุณทุกการติดตามนะครับสวัสดีครับ